ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
นะครับจากอุบลราชธานีครับ
อาจารย์มายุรีเบญจพลาพรครับได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง สาม เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับอขออนุญาตเรียนเชิญศิษย์เก่าโรงเรียนวัดสะเกตทุกรุ่นเลยครับ
คู่นี้ถือว่าเป็นมวยดาวรุ่งแห่งอนาคตเลยนะครับเพชรน้ำตาลกับเพชรมงคลนะครับเพชรไหนจะคว้าชัยไปได้รูปร่างช่วงชกก็ถือว่าใกล้เคียงกันด้วยนะครับเพชรมงคลนี่เขาบอกว่าเป็นจอมเดินสายจอมล่าเดิมพันอีกคนหนึ่งนะครับระยะหลังนี้สดนะครับชนะมาตลอดครับ
ก็รุ่นใหม่เลยนะครับทั้งคู่
คุณกฤษดาภักดีอักษรนะครับวันนี้ให้เกียรติเป็นผู้แทนในการมอบต้องขอขอบพระคุณคุณกฤษดาภักดีอักษรด้วยครับวันนี้ขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอบคุณสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ว่าที่ไลน์แอดทีวีเก้าเก้าเก้าขอขอบพระคุณครับ
คู่นี้น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่เบียดกันระทึกแน่ๆนะครับจังหวะฝีมือด้วยกันชิงไหวชิงพริบนะครับออกแข้งเอาแม่นยำด้วยกันทั้งคู่นะครับแฟนมวยนี่ก็โอ้ส่งเสียงเชียร์กันสนั่นทั้งสองฝั่งเลยนะครับมาดูกันนะครับเพชรน้ำตาล เริ่มจะจับเข้าไปมีแข้งขวาหมัดขวาในมาดูกันที่วงในนะครับก็บอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเพชรมงคลก็บอกว่าในเหนียวแต่ก็ยังตีกันไม่ถนัดแล้วครับมาถึงตอนนี้
เดินไปเพชรมงคลเพชรนี่ครับโอ้ยแข่งกับหมัด
เรียกว่าหลักเหลี่ยมที่เพชรน้ำตาลออกแข้งขวาได้ดีนะครับเตะขวาต่อยขวาแต่ว่าเพชรมงคลไม่สนนะครับพยายามจะเบียดในนี่เริ่มเห็นแล้วนะครับว่าแข็งแรงกว่าดูว่าตอนนี้นี่เพชรน้ำตาลพยายามจะกดแขนไล่แขนเอาไว้นะครับไม่ให้เพชรมงคลนั้นปล้ำในได้ถนัดเอาละครับถ้าเดินช้าก็จะโดนแข้งขวาแบบนี้นะครับโอ้โหแข้งนี้ออกแม่นด้วยนะครับเพชรน้ำตาลพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สามครับ
ห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนบริษัท ซี พี เอฟ Global Food Solution จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณบริษัทแฮนดูโลไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำแฮนดูโลทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่าสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด เก้า แปด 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 เก้า ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับคู่นี้นี่นอกกับในชัดเจนเลยนะครับวงในนี่เพชรมงคลดูจังหวะจับนะครับล็อกเหนียวครับแต่ก็ยังตีไม่ถนัดนะครับวงนอกนี่ดูว่าเพชรน้ำตาลมีแข้งขวาออกสวยๆโอ้โหโดนบวกหมัดเหมือนกัน เอาละครับในในเริ่มจะทำงานเหมือนกันแล้วครับเพชรมงคลพอจับได้ดีก็เด้งตีได้หนักๆแรงๆเพชรน้ำตาลพยายามจะกดแขนไล่แขนแล้วก็แทงสู้ครับ
โอ้โหนอกกับในเลยนะครับ มุมแดงนี่ฝีมือจัดวงนอกดูดูเหลื่อมๆแม่แต่พอในโอ้เอาดักแทงสวยครับอ้าวในตั้งแขนตีเข่าอ่ามาดูครับเพชรน้ำตาลเพชรน้ำตาลหรือเพชรมงคลใครตีใครแม่แต่เหลี่ยมจับนี่แหละครับโอ้ลูกศิษย์ของพี่อึ่งคนนี้แม่ตุ๊กแกเรียกพี่ครับ
บูสุขสกิน สั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 วัที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอบคุณคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยังคงเบียดเหมือนเดิมนะครับเพชรมงคลโอ้ในช่วงพักยกนี่ทีมงานบอกให้ชนอย่างเดียวนะครับเบียดปล้ำในเข้าไป มาดูว่านี่ครับเพชรน้ำตาลใสหลักเหลี่ยมในก็เริ่มจะไล่แขนกดอยู่เหมือนกันแล้วก็เด้งตีได้สวยๆเอาละครับตอนนี้วงในดวลกันไม่รู้ใครตีใครแล้วละครับเอาละครับต่างฝ่ายต่างโดนเริ่มจะแรงขึ้นมาเหมือนกันแล้วครับเพชรมงคล โอ้โหแต่ว่าจังหวะสุดท้ายนะครับเหลี่ยมของเพชรน้ำตาลมีกระตุกแล้วก็แทงคาไว้สวยๆครับ
อ่ะเดินอย่างเดียวเพชรมงคลเดินอย่างเดียวอ่ะพี่อึ่งพ่ออึ่งสั่งลุยโอ้โหดักแทงมาครับเป็นน้ำตาลอ่ะมาตั้งไว้ตั้งไว้แหมหนีบไว้เลยครับกรรมการอรันแยกมาครับโอ้นอกกับในชัดเจนครับอ้าวเดินมีสีไปตีคืนมาครับ โอ้โหสู้กันได้ยอดเยี่ยมเลยครับนี่ถือว่าเป็นเพชรเม็ดใหม่ของเพชรยินดีครับอ่าสายเลือดใหม่อ่าต้องบอกว่ายอดไอแอดครับหมัดบวกไปครับขึ้นคอมัดมัดได้แหมนัวเนียวงในโอ้โหน่าชื่นชมครับ
โอ้โหนี่ครับ มาพลาดชมน่าจะเสียดายเลยครับโอ้หกโดยคุณหนึ่งชัดชัยสาสกุลอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่น้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย เจ เจ ปอซาวน่าพร้อมด้วยเดอะสเปซขอนแก่นเดอะสเปซขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมียาฉีดมา สองแสน บาทนะครับให้กับเพชรมงคล ออกปล่อยตัวออกมานี่เดินต่อยหมัดเอาละครับเริ่มจะแรงขึ้นมาเสียงเชียร์นี่ก็หึมแล้วนะครับดูว่าไปรับเยอะก็ไม่ได้นะครับเพชรน้ำตาลต้องขยันโต้ด้วยนะครับเบียดเข้าไป มาดูกันที่มาดูกันที่วงในดูจังหวะการจับเอาละครับเริ่มจะตีได้ด้วยโอ้เสียงเชียร์นี่ก็หึมเลยครับ
อ่ะยกนี้ออกมาน่ากลัวเลยครับเพชรมงคลครับมีแรงเท่าไหร่ต้องเร่งให้หมดครับเงิน สองแสน บาทครับ เพชรน้ำตาลยังใช้จังหวะสองฝีมือครับอ่ารอดักหมัดโอ้ยโดนหมัดเข้าไปครับอ่ายกนี้ไม่ไม่ตีเข่าแล้วครับต่อยหมัดเอาตีได้บ้างวงในใกล้ใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการอรันแยกครับอีกหนึ่งนาทีสี่สิบสี่วิครับ
โอ้โหนี่สองแสนบาทสองแสนบาทครับเพชรมงคลกำปั้นขวา นี่ครับเหวี่ยงไปขอให้แม่นตอนนี้กลายเป็นเพชรน้ำตาเพชรน้ำตาลไฟแดงแม่พยายามจะรวบรัดในไว้ครับอืออาจารย์อรันซับชกนี่ครับกำปั้น มาแดง play safe เล่นวงในดีกว่าดูครับโอ้โหแต่ว่าดู ผ้าเพชรมงคล โอ้โห พละกำลังนี่ยัง ค่อนข้างจะเต็มถังด้วยกันทั้งคู่เพชรมงคลเพชรมงคลอ่ะดู ดูครับว่าเหลี่ยมสุดท้ายเจ้าเพชรน้ำตาล
โอ้เพชรน้ำตาลก็พยายามจะบิดเหลี่ยมแล้วก็แทงโต้สวยๆนะครับเอาละครับตอนนี้ดูว่าจะเร่งได้ขนาดไหนนะครับเพชรมงคล ทีมงานก็ยังสั่งเดินต่อเนื่องดูว่าเพชรน้ำตาลจะมั่นใจนะครับไปชกในเกมตั้งรับนี่แหละครับเพชรมงคลไม่สนพยายามจะเบียดปล้ำในอยู่เหมือนกันโอ้กดแขนแล้วก็แทงสวยแล้วครับเอาละครับท้อไม่ได้นะครับต้องชนต่อนะครับเวลายังเหลือครับ
อ่ะตั้งไว้ตั้งไว้มา โอ้โหถือว่าสู้กันได้ถึงจุดนี้ต้องน่าชื่นชมอะครับต้องปรบมือให้น้องทั้งคู่เลยครับ เนี่ยไม่มีผ่อนเกมอะครับ โอ้โหแล้วก็ไม่มีเต้นยกสุดท้ายด้วยครับ โอ้โหสุดๆเลยครับ นี่ถือว่าเป็นยอดไอแอดที่อนาคตสดใสซาบซ่าครับอ่ะเหวียงหมัดต่อยไปครับขวางตั้งไว้ อ่าเก่งทั้งคู่ครับไม่ว่าผลการแข่งขันวันนี้จะออกมาในรูปแบบ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี